สวัสดีครับพบกับผมดร.ตุลสิริชัยตุลยสุขกับรายการ Friday Update ครับผมนะทุกวันศุกร์นะครับเรามาพบกันกับเรื่องราวดีๆของพรรคพลังท้องถิ่นไทยเป็นที่ทราบกันแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับว่าพรรคพลังท้องถิ่นไทยเรานั้นมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน5ท่านสัปดาห์ที่ผ่านมาสสทั้ง5ท่านทำอะไรกันบ้างผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในรายการครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสสของพรรคพลังท้องถิ่นไทยทั้ง5ท่านนำโดยท่านชัชวาลคงอุดมหรือพ่อชัดเตาปูนหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยในฐานะคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินแห่งชาติท่านก็ได้ออกไอเดียต่างๆเพื่อจะวางนโยบายแนวทางในเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนซึ่งเร็วๆนี้พี่น้องสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ของท่านชัชวาลคงอุดมได้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับ ท่านที่2คือท่านสส ดร.โกวิทพวงงามนะครับในฐานะกรรมาธิการท้องถิ่นและได้ดำเนินนโยบายเกี่ยวกับเรื่องคณะกรรมาธิการในการตั้งกระทรวงท้องถิ่นซึ่งมีการขับเคลื่อนในสภาผู้แทนในรูปของคณะกรรมาธิการซึ่งพี่น้องสามารถติดตามได้ตามสื่อต่างๆนะครับ ส่วนท่านที่3นั่นก็คือท่านสสจารึกศรีอ่อนนะครับสสเขตพื้นที่เขต2จังหวัดจันทบุรีสสคนนี้เป็นพื้นที่เขตนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ปิดสมัยประชุมสภาก็ได้ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาเตรียมเรื่องของภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกรและปัญหาช้างป่าที่กำลังมีปัญหาอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนอีกท่านนั่นก็คือท่านสสกวินาตาคี จากจังหวัดชลบุรีเขต7นะครับก็ลงพื้นที่แก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนผลกระทบของวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับและอยู่ในฐานะกรรมาธิการการปกครองด้วย อีกท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือดร.นพดลแก้วสุพัฒน์นะครับรองหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยท่านในฐานะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมและอีกกรรมาธิการนั่นคือกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ในส่วนของท่านสสนพดลก็ได้ลงพื้นที่นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงรายครับนะเพื่อไปแก้ปัญหาในเรื่องของพระพุทธศาสนาตามที่มีการร้องเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ทุ่งโป่งหรือ สำนักสงฆ์กู่แก้วชัยมงคลหรือวัดหลายๆวัดที่มีปัญหาในเรื่องของแนวเขตที่ดินตามมติครม.ในพื้นที่ของป่าไม้ต่างๆนะและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญซึ่งตัวผมเองนะครับในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการการศาสนาและท่านสสนพดลแก้วสุพัฒน์ได้เป็นกรรมาธิการนั้นได้ผลักดันในเรื่องของพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายเป็นที่สำเร็จและได้ลงไปติดตามความคืบหน้าแนวทางในการที่จะพัฒนาให้กับพุทธมณฑลจังหวัดเชียงรายได้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นกลับมาครับวันที่ 6 ที่ผ่านมาเราได้ลงพื้นที่ตามที่มีประเด็นข่าวฮอตข่าวฮิตและอีกประเด็นนั้นก็คือตามที่เป็นข่าวนั่นก็คือวัดเอี่ยมวรนุชบางขุนพรหมถนนสามเสนกรุงเทพมหานครที่มีปัญหาเรื่องของการเวนคืนรถไฟฟ้ามหานครซึ่งผมและท่านสสนพดลพร้อมคณะกรรมาธิการการศาสนาได้ลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนที่เป็นห่วงและได้ร้องเรียนมาซึ่งผลการดำเนินการก็จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าไปชี้แจงในคณะกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรต่อไปนี่คืออัปเดต อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกๆช่องทางของพรรคเรานะครับ กลับมาพบกับผมดร.ตุลสิริชัยกับรายการ Friday Update อีกครั้งในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ